กีกี่คนเดียวนะครับพร้อมถ้าพร้อมแล้วเริ่มพี่กี่เพื่อนโอ้โหโ้หมส้มส้มส้มู้มดีชมลนะส้ม ทำไปทั้งหมด16วินาที91เสี้ยววินาทีเก่งนะเนี่ยเก่งนะเก่งนะเก่งนะไวนะคนที่2แทงใช้เวลาไป25วินาที87เสี้ยววินาทีแต่มีผิด1ลูกดังนั้นจะต้องบวก2เข้าไปนะครับเป็น27เหรอเป็น27.87ครับคนสุดท้ายคินนิวครับนิวใช้เวลาไป13.38 เที่ยววินาทีรวมทั้งหมดนะครับเวลาสีนักเมือที่ใช้ไปก็คือ5 8 1 6ิวินาทีวันนี้วันนี้จริงๆิคือใช้ไป56.16แต่บวกอีก2วินาทีจากลุงสีชมพูไม่ใช่ปัญหา ห้าสิบแปดวิเองอะถือว่าดีเร็วถือว่าดีมากเร็วมากเพราะแ่แงสัปดาห์ก่อนที่เราเล่นวันนี้ห้าสิบเก้ากว่าใช่นี่ก็เร็วขึ้นมาหนึ่งวิไม่ต้องโทษตัวเองมันเป็นจังหวะลูกสุดท้ายอยู่แล้วซึ่งมันนิดเดียวเมื่อกี้มันนิ้วนิ้วมันชนได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเห็นป่ะไม่ใช่ปัญหาอย่างเงี้ยยังไงมันก็มัตชนได้ไม่ต้องโทษตัวเองรวมเลยชนะอยู่ไม่ต้องโทษตัวเองแต่ถ้าเกิดแพ้วันเนี้ยแพ้เพราะไอ้คนที่ทำลูกชมพูหล่นไง แต่เราไม่ต้องโทษตัวเราวไม่ใช่มันไม่ใช่แค่แพ้เพราะลูกชมพูหล่นตั้งแต่เกมแรกก็คือแพ้ที่โยนโยนโยนไม่ได้ไม่ได้ก็พี่แพ้เธอส่งฉันไปต่อฉันไม่เข้าแต่ตอนเปิดรายการยังไงนะเปิดรายการใครก็ได้เร่องกีฬาได้อื่นแตเรื่องแไม่เคยแพ้ใครทุกเกมโชว์จัดจ่อก็อาจจะถือถาดเขาได้อยู่ได้อยู่ถือถาดได้อยู่แต่ชอบตอนแรกที่เขาเปิดตัวตอนเขาเริ่มเล่นรายการแล้วเกมแรกเป็นไงแพ้ล่ะครับ อย่าโทษตัวเองไม่อย่าโทษตัวเองทีมอยู่แล้วถ้าแพ้ก็พ่อลูกนั้นแหละพ่อลูกนั้นลูกเดียวเพราะเราไม่ได้โทษพี่แพงเลยเราไม่ได้โทษแพงโทษแต่ลูกนะไอ้ลูกนี้ะโทษไอ้ลูกนั้นอ่ะปมาดูเวลาของทีมสีแดงบ้างนะครับคนที่หนึ่งก็คือแจ็กกี้ใช้เวลาไปทั้งหมด18วินาที81เสี้ยววินาทีคนที่สองนะครับเชอร์เบลใช้เวลาไปทั้งหมด17.25วินาทีนี่ดีแล้ว แล้วเวลาที่นิกกี้ทำไปก็คือเลขสองมา2ี่สิบจุดวินวาทีร <P> วมของสีนาำเป็นห้าสินาทีเอาเอาวิาทีแต่ถ้าไม่มีหนึ่งลูกนั้นชนะเออเราพหาแล้วนะเอามาพี่มิ้ถือโชว์ผมขอชี้แจงอะถ้าเกิดว่าไม่นับอีสองวิเนี่ยห้าสิบหกจุดหนึ่งหก หังบ56.40เราชนะชนะก็บอกแล้วไงว่าถ้าแพ้แพเพราะลูกสองวิอู้ใครใครทำบอกแล้วเราไม่ได้โทษใครแต่ที่แพ้แพเพราะลูกสองวิ